มันน่าเบื่อมากเลยตอนเนี้ยที่พ่อแม่ไม่ได้อยู่อ่ะพ่อแม่ไปไหนก็ไม่รู้อ่ะเบื่อมากจนก็เลยต้องมาอัดหน้าที่21ถึงหน้าที่21ถึง30อ่ะ คือเป็นทั้งแบบฝึกหัดหนังสือเรียนนะ ทั้งกันต่อ โอเค ต้องสีหน้านะ เนี่ยสีห้าสีหน้าแบบด้วยโอ้ยสัปดาห์ แสงมันเดินเข้าตาไง สีหน้าโคตรน่าเบื่อเลยน่าจะเห็นกันทั้งหมดแหละ มา หน้าที่21หน้าที่21ถึง21ถึง30นี่หน้านี้ก็คือจบที่หน้านี้ใช่ไหมรอบที่แล้วอ่ะอันนี้ก็คือ ตัวตาจีซื่อ คือเขียนพวกที่เขียนนี้แล้วก็อันนี้คือเพจเล็กสิง คือนี้จีซื่อรอบที่แล้วมาจะไม่เห็นหน้านี้นะให้ดูเลย เนี่ย ตอนนี้นั่นแหละ เดี๋ยวให้เปิดดูนะ เนี่ยอันนี้คือเพิ่งเจ้า朋友คือเจ้ายาเจ้ายา เจ้า朋友找到一个好朋友成龙中国人是好朋友再见。你几岁老师？咪咪的行。你几岁？老师ถามว่าหมายหลีหมายหลี你几岁หมาลีก็ตอบว่า8岁8岁我8岁老师ก็ถาม大卫大卫你几岁แล้ว大卫ก็ตอบว่า9岁9岁我9岁หมาหลีแล้วก็ต้าเว่ยถามว่า老师老师您多大ก็คือถามอายุเหมือน你几岁แต่ว่า您คือ ใช้ถามอายุกับ ผู้ใหญ่您ก็คือใช้กับผู้ใหญ่แล้วก็您ก็คือใช้กับ เล็ก กับตัวเล็ก你几岁ก็ใช้กับตัว คนตัวน้อยแล้วก็นี่ ตัวต้าก็คือถามอายุกับผู้ใหญ่ 老师ตอบว่า秘密秘密是秘密是秘密ก็คือ秘密แปลว่าความลับ ไปคือหน้าที่22 弟弟一岁，妹妹也一岁，我7岁。爸爸35岁，妈妈也35岁ก็คือแบบอายุจะซ้ำกันอ่ะ爷爷60岁，奶奶也60岁แบบนี้ คืออันนี้ก็คือกากบาทติ๊กถูกกากบาทแล้วก็คือ D C B แล้วก็ A โอเคคือที่6ดูไปแล้วโถฟ้าผม nose ก็คือปีจื้อ眼睛ปากโฉมือ耳朵หูจะของเสี่ยวเล็กได้ใหญ่ฉางยาวก็指ร่างกาย真ก็จริงๆ高ก็คือสูง妹妹的眼睛很小，耳朵很小，手部不大ไม่ใช่不大นะ不大คือมันจะไม่มีในภาษาจีน ถ้าเป็นเสียงสูงกับเสียงสูงรวมด้วยกันก็ต้องเป็นเสียงสองอ่ะ เสียงสี่กับเสียงสี่รวมกันก็ได้เสียงสอง不大头发头发不长เนี่ยเห็นไหมของทีนี้มันจะวรรณยุกต์แตกต่างกันนะคือ ปู่ต้ากับ ปู้ฉางนี่มันแตกต่างกันมากอีหนึ่ง你的高子很高真高สูงจริงๆนะคือ你的鼻子真长โอเค หน้าที่26ยกเว้นนี่ Let's sing 身体部位คือ部位ก็คือ部位ปูตัวนี้มันก็จะไม่เกี่ยวกับเว่ยนะ คือมันไม่ใช่ปู่เว่ยปู่กับปู่มันจะใช้เป็นแบบไม่ แล้วก็ปู่ก็คือมันอีกแบบหนึ่งนะบางทีวรรณยุกต์ภาษาจีนมันก็จะแบบพินอินอ่ะก็จะเหมือนกันเทโถเจนปัง 头肩膀四个脚四个脚ไม่ใช่สีไข่ไม่ใช่สีไข่เจียวนะนี่มันอร่อยเลย头肩膀头肩膀四个脚四个脚眼睛耳朵嘴巴和鼻子头肩膀四个脚四个脚ไอ้คือเร็วขึ้นเลยนะ头肩膀四个脚四个脚头肩膀四个脚四个脚眼睛耳朵嘴巴和鼻子头肩膀四个脚四个脚คือเรียกสุดๆของมันเลยนะ Miss Sorry 小蝌蚪找妈妈ที่หนึ่ง你是我们的妈妈吗？我不是。你们的妈妈眼睛很大。那你呢？你是我们的妈妈吗？不是，我不是你们的妈妈。我有四条，คือ四条腿ไปช่องที่สามคือ你是我们的妈妈吗？我不是你们的妈妈没有尾巴尾巴ก็คือ尾巴คือกระดองนะกระดองอ่ะคือเนี่ย尾巴คือกระดองเนี่ยกระดองเนี่ยนั่นคือ尾巴尾巴แปลว่ากระดองนะเนี่ยนี่คือกระดองกระดองมันคือไม่ใช่เลยแหละคือหางของมันกับกระดองมันหางก็ต้องมีนะสุดกว่าโอเคสี่你是我们的妈妈吗？我是你们的妈妈，我爱你们。妈妈妈妈หน้าที่28ถ้าอีลาดูจากตรงนี้ดูจากตรงนี้ถูกหมดเลยหมวดที่7คือหน้าที่29คือ这是谁的狗ก็คือนี่คือหมาของใคร这นี่หน้านั่นขั้นดู这ตรงนี้ก็คือ 这คือนี้这คือนี้这แล้วก็ลกลิ้นนะ ก็คือตรงนี้ ตัวมากหนาหนาก็คือตรงนั้น คือถ้าเพิ่มไปก็คือต้องแบบกระดกลิ้นนะ บทสนทนาอีกแล้วหน้าที่30ต่อไปหน้าถัดไปหน้า31หน้าเดี๋ยวค่อยเจอกันพรุ่งนี้你这是谁的狗？这是我的狗。那是谁的猫？那是明明的猫。หนึ่ง你看这儿，这ก็คือตรงนี้你看这儿有很多小鱼。你看哪儿有很多小鸟。โอเค จบ หมุนเล่ม เปลี่ยนสลับเล่ม มานี่ YCT แม่สุขัดริม ไม่น่าที่20เท่าไหร่ ไม่ใช่หน้าเดิมนะ ไม่ใช่20เดิมนะ คือเหมือนบานหน้าที่เคยให้ดูไปแล้วอะ คือหน้าที่23ให้โยงเส้นไปแล้วใช่ไหมหน้าที่24อันก็ยกเป็นนะไปหน้าที่31เลย ให้เติมลงไปเดี๋ยว คำด้วยให้วงกลมคำที่อยู่ในนี้ ถ้าใครเป็นคนอังกฤษนะถ้าใครสำเนียงอังกฤษหรือว่ามีเชื้อสายไทยกับอังกฤษปนกันอะก็คือดูจากด้านหลังก็ได้นะถ้าเคยดูจีนไม่ออกอะ นี่ก็คือถ้าเขียน จริง โอ้ ปลาไม่มี นกกับฉันมี เราไม่หมดทุกอย่างอ่ะยกเว้นหางอ่ะ วัวดองอ่ะ ทั้งหมดนี้เรามีนะปีจืดก็คือตอนนี้ คือนก ปลาไม่มีปลาไม่มีสองสามอย่าง ก็โฉสัตว์ทุกตัวไม่มีเรามีทั้งครบ ทั้งหมดสี่เมา แมวอ่ะมีทั้งหมดสามก็หมามีทั้งหมดสามก็นก ปลามีทั้งหมดหนึ่ง หนึ่งนะเดี๋ยวเนี่ยดูเนี่ยข้อที่เหลือไม่มีเลยเนี่ย เพราะมันอยู่ในใต้น้ำเนี่ย ก็นกมีทั้งหมด3ฉันก็มีทั้งหมด4นะแต่ว่าร่างกายเรามีหลายอย่างคือมีครบถ้วนก็เลยแบบนี้27แล้ว ดูนี่นะ คืออันนี้ไอ้เขียน ให้ดูนะเมียวเมียวเมียววังวังวังพูพูพู จูจูจูเนี่ยดูเนี่ย คือสัตว์แต่ตัวร้องยังไงนะเนี่ย แล้วอันนี้มันต้องนะ คือยกเว้นนะไปแบบ สองอันนี้อาจจะให้ดูแล้วนะ ว่ายังก็ทำ ถ้าดูแล้วก็ต้องทำอีกนะ ดู โยงทั้งหมดดีเลยว่าถูกหมด จึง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 แบบนี้แล้วมันปิดไปตั้งแต่เมื่อไหร่อ่ะ คนละ32ก็นี่นะ และอันนี้ก็ด้วยอ๋อ ให้ดูเฉย ไม่ให้ทำ จืบจืบให้ดูอันนี้ก็คือเขาให้เขียนคำบนนี้ก็คือให้เขียนชื่อชื่อ ชื่ออันก็ชื่ออันนี้ก็ชื่ออันนี้ก็ชื่อ อันนี้ก็คือไม่ต้องเขียนนะ3เนี่ย เขียนชื่อชื่อชื่อ จริงๆก็ไม่รู้แหละ ที่จบ ending บุยบุยอาจจะไม่เห็นหน้านี้นะ นี่น่ะดูนี่ หน้านี้ด้วยอาจจะเคยดูไปแล้ววางหน้า ตืดตืดตืด งานทั้งหมดเนี่ยโอเค บายบาย ค่อยเจอกันพรุ่งนี้นะหนูว่าที่เล่มหนึ่ง คือได้เล่มป.2แล้วแต่ว่ายังเรียนไม่จบเนี่ยเล่มป.2เดี๋ยวค่อยได้กันปีหน้าตรงที่ครูอยู่ป.3คือเล่มป.3คือเล่มป.2คุณต้องอยู่ป.3ก่อน คือเล่มป.3ต้องอยู่ป.4ก่อนถึงจะได้ป.5ก็ต้องอยู่ป.4ก่อนถึงจะได้ป.6ก็ต้อง อยู่ป.6ก็ต้อง อยู่ม.1ก่อนถึงจะได้นะ โอเค นี่ก็คือให้ดูก่อนว่า YCT ย่อมาจากอะไรแบบยุทธไทยไชน่าเทสนะก็คือย่อจาก YCT ก็เสียงถ้าสูงก็ไปเรื่อยๆ ซูมขั้นสุดๆแล้วนะ คือไม่มี บุยบุย โอเคนี่คือแค่เล่นเฉยๆบ๊ายบาย